วันนี้มานำเสนอเป็นพระปิดตาแขนกลมของ หลวงพ่อเชย วัดบางกระสอจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็ดูลักษณะพิมพ์นี้ฮะ แขนกลมนะแล้วก็มี มือซ้อนขึ้นมาปิด หูนะฮะ อันนี้ก็ปิดท้องแล้วก็พุงป่องนะ เป็น เนื้อ ผงพุทธคุณผสมผงว่าน แล้วก็มานำว่าน ร้อยแปด นำมา ตากแห้งแล้วก็มาเผาเป็นผงเถ้าถ่านนะฮะแล้วก็ผสมผงพุทธคุณต่างๆมีผงอินทิเจ สารพัดผงนะฮะของหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอนะ เมื่อท่านได้ เผา ว่านที่ตากแห้งเสร็จนะท่านก็จะมาใส่กระมังแล้วปิดเอาไว้เขาเรียกสตุ เสร็จแล้วท่านก็ จะมากรองฮะกรองเป็นเนื้อแบบละเอียดให้เป็น เพื่อจะนำมาผสมกับ ผงแป้งพุทธคุณนะฮะ นำมาคลุกเคล้าผสมแล้วบด เพื่อปั๊มเป็นองค์พระ เมื่อปั๊มเป็นองค์พระเสร็จก็ต้องตากแห้งตากแห้งเสร็จนำมา ทา ลักเพื่อรักษาผิวของพระให้มีความคงทน เพื่อจะได้อยู่คงทนนะฮะไม่ย่อยสลาย พระของหลวง พ่อเชยวัดบางกระสอบนะเป็นที่นิยมเล่นหา ผู้คนรู้จักน้อยนะ ยกเว้นคนที่เป็นคนที่ผ่านยุคที่เคยได้เจอได้เห็นนะ ก็มาแนะนำให้ให้ชมว่าเป็นข้อมูลใน อ่า YouTube นะ เพื่อเล่นศึกษาสะสมนะ ใครที่เจอพระทรงนี้นะฮะ ให้จำทรงก่อนทรงพิมพ์นี้นะ ให้ให้รู้เลยว่านี่คือพระหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอหากเจอในสนามพระแล้วแบบว่า เราไม่รู้พิมพ์ไม่รู้อะไรพระอะไรนี่ก็ คุณจะพลาดโอกาสสำคัญนะ ถึงแม้จะ เออเขาเรียกอะไรอ่ะ ได้อาศัยพุทธคุณแล้วกันครับ พุทธคุณของหลวง พระปิตาหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอ ท่านเน้นทางด้านเมตตานะแล้วก็มีคงกระพันด้วยครับอำนวยอวยชัยเรื่อง ดลบันดาลให้เกิดมีความสุขความเจริญอำนวยโชคอำนวยลาภนะ มีคำกล่าวของหลวงพ่อเชยที่พูดกับลูกศิษย์ว่า ไม่เน้นคงกระพันนะทางคงกระพันไม่จำเป็นนะอย่าไปใช้สู้เมตตามหานิยมไม่ได้ มีเมตตาแล้วใครก็ทำอะไรไม่ได้ นี่เป็นคำวาจาศิษย์ของ หลวงพ่อเชยนะฮะ พุทธคุณเด่นไปทางด้านเมตตานะ โบราณว่า มีทั้งคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยให้ดู พิมพ์ทรงเสร็จแล้วก็ จดจำลักษณะพิมพ์ของพระนะเนื้อผิวพรรณของพระนะฮะ ดูรอยของ ผิวของเนื้อว่านข้างในนะฮะ ชุบลักมีอายุนานนะฮะ ก็ให้ดูเพื่อศึกษาสะสมกันนะครับใครที่เจอก็ ถ้า ปล่อยขายไม่ได้หรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าคนเล่นน้อยไม่รู้จักนะต้องเป็นเซียนเก่าๆจริงๆที่รู้จักนะฮะ ก็มาอาศัยพุทธคุณนะ ลองบูชาแขวนดูนะฮะแล้วจะรู้ว่า พุทธคุณของพระปิดตาของหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอนะมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มข้นมากมาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL สวัสดีครับ